เอาอีกเอาอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึง
สองเข้าไปพ่อได้สองเข้าไป ได้สองเข้าไป ได้สองเข้าไป
สวัสดีครับ มาได้เห็นมัน สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับเอา เอ็ม เก้า ห้า สี่ ศูนย์ เอามันพัง เอาของพอคนแม่นะครับ เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดมาดึง เอาดึงดึง ดึง บ่ขึ้นเลยล่ะเอาดึง เอาขาดแล้ว มันจะบ่เมื่อเอาสัวบ่เนาะ
ไปนาเพราะไรวะ ไปนาเพราะไรวะ ไปนาที่ว่าขึ้นง่ายกว่าสิ
ไปนามันนั่นรวมหมดแล้วแถวแถวนี่
มานี่มันก็สิอยู่ในร่องนี้สิบ่
บ่มันมาทางนี้มันเปลี่ยนมามันมันนั่น
มาดึงสร้างใหญ่บัดเนี่ย
ยากแล้วมันเอียง
เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดดึง <laughs> สิบ่ได้เมื่อเอาโซ่บ่วะ
เอาตัวไปเอาหุ่นแล้ว
ฮะ
เหยียบไปตีของ น้ำเลย
มันบ่ตีงคิงได้เลยไปเอาโซ่เอารถไอ้ไปเอาโซ่ไป ในคอนเทนต์พอดีมับเลย บ่ต้องให้สัญญาณ
อีกว่าตกใส่กันหลายๆเนี่ย
แม่นบ่ล่ะพ่อ สู้สู้ได้บ่ล่ะ
หลายๆเสียนที่บ่ใครอยู่ติต้องฝ่าสามเสียนพุ่นน่ะ
แม่นบ่
ว่ามันต้องให้สัญญาณตัวหนึ่ง โอ้ยคือลงไปเองสั่นมากูเด้
โอ้มันก็เอียงอะเด้มันก็ลมมัน
<laughs>
มันเอียง
รถมันหนักก็ดอเนาะ
นี่มันอยู่ในร่องนี่มันเอียงมันขึ้นยากเลย
เออ
มันบ่ได้ไปใกล้อัน ร่องอันนี้ไทยปานใดแล้วพูด
แต่มันเอียงแล้วมันขึ้นยากแม่มันเอียงกระโดดนี่
มันยากแล้วมันหนักมันบ่คือบักเอ็มยูเด้ ปีนยกล้อเลยพี่นี่เรารถไถใหญ่ๆครับมันเป็นสิแหละ มันหนักครับมันเป็นดินข้นดินลม
ดินลม
ดินลมครับ นี่ดินน้ำซับครับ เอาโซ่ป่ะเอารถไปเอารถได้ไปเอาโซ่เฮ้ยสิลองเหมือนกัน
เดียงแล้วมันหนักอยู่หม่องเดียวเด้นี่รถที่ก็ได้
ล
ลองเบิ่งเพิ่น
องเหมือนกันนะบ่ได้จังเอา
เอาตัวเอาขั้นใหญ่หุ่นนึงได้บุความบ่ได้บุ
ดึงเกินโซ่
สามเส้นสี่เส้นมันก็สิบ่เป็นอันนึงอยู่บ่ บิดบิดกันจังน้อยซะแล้วห่วย ว่ามันสิได้อยู่นะ
เดี๋ยวมัดโซ่กันมัดนี่กันพี่น้อง โอ้
เป็นของไว้กัน
ครับเบิ่ง <laughs> มันก็คือโลกในจังหวัดอะปู
ดินมันแล้ว
อ่ะบ่เคยได้เห็นนะครับไอ้บักเอ็มยูเก้า บักเอ็มเก้าห้าสี่ศูนย์ของเฮามันสิ
เคยพ่อก็สิได้พ่อตัวไหนก็ได้
เอ๊ะ ไทยให้มันครับ
บ่เคยสามปีสี่ปีพ่อรถพ่อบ่เคยติดติดมือนั่นมือก้อนนี่
เอาเบิ่งเดี๋ยวกำลังเคี่ยน นะครับกำลังพันนั่นอยู่ เอลห้าศูนย์หนึ่งแปดมาดึงบัก เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ครับบักใหญ่นี่ นี่แหละครับมัน
รถน้อยดึงรถใหญ่ รถใหญ่ดึงรถน้อยดิ
อืม
ดึงดึงขึ้นโน่นอีกต่างหาก
ยกล้อเลยพี่น้องเอ้ย มาได้จังหวะพอดีครับ
แต่ลิงซื้อไว้อัน หลังนี้ขอกันเลยให้เขา ซื้อไว้แต่ โดนๆแต่ว่าท่านซื้อรถอยู่เลย
อืม
ข่อยถ้าพี่อ้ายว่ากัน แต่ว่ามีรถดอกไว้ เจ้าของทีมไว้มันก็สิขึ้นแต่นิ่มซื่อๆกัน เลยเอาให้เขา
นี่แหละครับมันหนักได้บักเอ็มเก้าห้า ฟวบเลยเด้พี่น้อง เอา กำลังมัด
ห้องกลางเป็น
บิดใส่กันเลยนะบิดใส่กันเลย เกี่ยวกันเลย กันบ่เกี่ยวมันก็ขาดได้คือกันเลย สูคือกัน ดึงตรงๆนี้มันขาดนี่เฮาบิดใส่กันเลย
เดี๋ยวพันใส่กันกัน
มันก็ตกห้องพอดีห้องน้ำไหลเนาะ
มันไหลมากเด้ บัดถอยขึ้นนะเด้มันไหลเดี๋ยวนี้ตะกี้มันบ่ตกเด้
อืม ของก่อนบ่มีน้ำได้เปียกๆทั้งที่ละแบบ ก้อนมาดึงให้มือนี่
กินท้องล้างงาง
เหนียวอิงกิ่ง นี่วะ คนก็บ่อยากกิน
เดี๋ยวไปเงี้ยวๆให้เบิ่งครับ
ต้องเดี๋ยวบุกจกมาแต่ง พร้อมเลยเด้
คนบ่คนจักหน่อยวะ
มีอยู่บ่
บักจกหน่อยเราบักจกโคกที่ยืน ฉุกเฉินเนี่ย ติดรถตลอดเนี่ย
ของแท้ดีตัวนี้
อืม
แล้ว คนเลี้ยงคนละ
มันเป็นขี้ตมครับ มันเป็นโคลนครับ
เอ้ยดูนดูนก็ครับ
เออ
ข้างเมื่อนั้นมันก้อนแล้วเอาข้างเมื่อกอดึงขึ้นมา
แม่นอยู่แบบรถใหญ่มันก็ ต่อยรถได้บัดรถใหญ่ติดที่สิหาหยังมาดึงมัน
อืมปัญหาคือมันรถใหญ่ มันหนัก
มันติดลมเหรอ
มันหนัก
หนักโตหลาย
ครับอันได้ลมเนี่ยเว้ย
เมื่อยแอเรียแหละ
ยางกับว่าเปลี่ยนว่าเมื่อน่ะเมียครับหลาย บืนเรือมันไปนากับพี่ถอยหลังกับพี่อ้าว จังไดเนาะบัดนี้เนาะวะ
บ่อยู่
พอดีบักก้อนมาไถให้ ได้ยินเสียงรถนั่งเมื่อนะ
ปวดเหรอ
ไปลองเบิ่งกันได้
คนหลังอีกอย่างน้อย
เดี๋ยวจอดไม้ก่อนก่อนเด้อ
เอาไม้สอดไอ้บู
มาแข็งกันยังแต่ว่าปืนล้มอ่ะเนี่ย
อืม
ว่ามันรถเดินดันแห้งเลยนะ ฉุกเฉินที่ๆได้หมดตกหน่อย
<laughs>
พกติดรถ
เออ
ไปตำ ใครก็บ่มีหยังนี่ติ
เอาก้นออกกันโอ้ย
ว่ามันบ่คำปานใด
เอาที่บ่ได้เอาดากมันตูดเอาตูดเอาบ่บุดมันลงมาบ่ได้แล้ว
ตูดใส่
เอาผานมาไถเอาซื่อๆนี่แหละหาเปียงเอาแต่หางปาดปาดเอา
โอ้ยแต่มันขึ้นได้มันบ่ขึ้นยากดอกเรื่องไทยปล่อยที่ไม่นี่แล้ว อุ่นแล้วยามใดอุ่นแล้ว <laughs> อืม มาต่อยมันมาอีกบ่ได้แล้ว
เอา เอาให้มันตึงๆกัน เอาเอาหนึ่งสองเอา เอา เอา เอาอีกเอาอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึง
สองเข้าไปพ่อได้สองเข้าไป ได้สองเข้าไป ได้สองเข้าไป
เอาขึ้นแล้วครับ
เออ ยังไง
โอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องครับ
โอ้น้อยมาดู
<laughs>
แต่มันบ่ฟันขาดอีกก็เต
ขาดอีกแล้ว
อืม
โอ้มันก็สองเส้นเดียวเนาะ
อืม ไถท่วมมาเลย ท่วมมาฮอดนี่บ่ต้องไถลงไปดอกอีก
มาไถลงไปแล้วว่าทำนี่แล้วเรียกว่าสิเศร้าไถเราได้คว้างนี่บัดนามันมืนลงหล่น ว่าถ้ามืนลงลงได้ยังไงมันลงเบบลงแล้วไหม โอ้แต่ว่ามันลมคักแล้วตัวนี้ ไม่ได้เดินนาไปอีกแค่มีแต่ถอยหลังขึ้นมาเด้ว่ามันเจียนมันเบมไปเบิดหรอ
มันบ่มีแห้งมันยืนสามขาแล้วมันบ่มีแห้งรถ เสียง
อืม
เอาปกติเราไปนั่งเลย
แม่นบ่ล่ะ โอเคมันสั่งเอาไว้รถ
เฮ้ยเอาได้ดอกพอ ไปเลย เดี๋ยวค่าดึงพ่อยอยักบาท
โอ้ยบ่เอาดอก
ไปไปกินเอาเอาจากเป๊กว่าจากเป๊กว่าอยู่ไหนรถบึ้ด
เอาเอ็มร้อยเอายังไม่พ่อรอดเออ
เอาป่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอ้ไอ้ไอ้สปอนเซอร์มาให้แป๊บนึง
มากก็
เออ
ย่ำโอ้